I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not?
นะครับ เรามาสอบถามลูกค้ากันครับทำไมถึงมาออกรถกระเต่านะครับ วันนี้ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับพี่นะเป็นไงครับความรู้สึกในการวันนี้ได้รับรถครับผม
บริการดี ค่ะ ดีใจ
ดีใจรับรถได้เร็วนะพี่นะ
เพราะได้ เร็วเร็วเพราะว่าปกติแล้วต้องรออีกตั้งสี่ห้าเดือนเนาะแต่น้องน้องแบบเคลียร์เร็วมาก
ใช่ใช่ ครับผมอ่าตรงนี้ก็ก็คือว่าบริการเป็นไงบ้างพี่ การเซ็นไฟแนนซ์การอะไรเงี้ยครับ
เร็วค่ะเร็วค่ะ
ทานเร็วนะครับ โอเคครับ
น้องติดตามดีค่ะ
ครับผมบริการเป็นกันเองนะพี่เนาะยังไงขอบคุณพี่มากนะครับ ขอบคุณครับอืม
เดี๋ยวจะมีอีกคันนึง
อ๋อขอบคุณครับ จะมีอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้
คันนี้จะ
ครับของครอบครัวนี้ครับ ขอดูแลนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คุณแม่ครับวันนี้นะครับ
ที่ฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรัก